งานน่ะไม่ว่ายิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้าร่วมมือร่วมใจกัน เดียวเดียวมันก็เสร็จ วันนี้ทางละออฟาร์มได้มีส่วนร่วมนะกับงาน ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ร่วมมือกันระหว่างฝ่ายปกครองเทศบาลมหาพรามกับพัฒนาชุมชนของอำเภอบางบาน ซึ่งจัดงานปลูกต้นไม้ และห่มฟาง ของโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโรงหมู่สี่ตำบลสะพานไทยของอำเภอบางบานนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็ร่วมกันปลูกต้นไม้ เป็นที่รู้กันอยู่ว่าบางบานน้ำท่วม ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ไม้ที่เอามาปลูกเนี่ยน้ำท่วมไม่ตายนะครับ เช่นมะดัน ขี้เหล็กอะไรประมาณเนี้ยน้ำท่วมไม่ตาย พื้นที่แถบเนี้ยส่วนใหญ่จะน้ำท่วม ก็เลยต้องใช้ไม้ที่น้ำท่วมแล้วไม่ตายหรือตายยากอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ร่วมมือร่วมใจกันกับชาวบ้านบ้านโรงหมู่สี่เนี่ยเขาก็มาร่วมมือร่วมใจกันปลูก รวมทั้งเทศบาลของตำบลมหาพรามนะครับ มาร่วมใจกัน ขยันขันแข็งเป็นอย่างดี เนี่ยปลูกกันริมถนนนะครับ แล้วเราก็ไปพัฒนากันต่อที่บ้าน ของผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านโรงแห่งนี้ เขาเพิ่งจะเริ่มทำโคกหนองนานะครับ เห็นบอกว่าได้มา สองถึงสาม เดือนเอง ก็ร่วมกันห่มฟาง ครั้งแรกเนี่ยเราห่มให้ต้นไม้ก่อนนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนเหลือเกิน เพิ่งปลูกไปได้ไม่นานก็ร่วมกันห่มฟาง ห่มฟางกันแบบนี้เราหวังว่าต้นไม้มันคงจะชอบไงครับ เพราะว่าเราห่มที่โคนมัน แต่ก็ไม่ได้โคนติดเลยเสียทีเดียวนะ มีช่องว่างให้มันอยู่ การห่มแบบนี้ก็เพื่อเก็บกักความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้บ้างนะครับ เพราะอากาศมันร้อนเหลือเกิน ก็ช่วยช่วยกันแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้ว การทำแบบนี้ เรียกว่า เอามือสามัคคีได้เลยนะครับ เพราะต่างคนต่างมามาช่วยกันลุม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 แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ก็นี่แหละครับ ความร่วมมือร่วมใจกันที่บอกไว้ว่าแป๊บเดียวนะเพราะว่าหลายๆคนช่วยกันทำคนละต้นคนละศอกคนละวา ไม่ช้าไม่นานมันก็เสร็จได้จากความร่วมมือของกันและกันนี่แหละ ต้นไม้หลายๆต้นก็เพิ่งจะปลูกนะครับ ส่วนพื้นที่ยังเป็นพื้นที่ใหม่อยู่หญ้ายังไม่ขึ้น กิจกรรมยังมีต่อนะ ละออฟาร์ม